ชมหน่อย
มันอยู่ประมาณซอยเท่าไหร่คะ
อ๋อพอดีสไปซ์ติดสายคุณพ่ออยู่อะค่ะ คุณพ่อเป็นห่วง พอดีมาถ่ายที่ต่างจังหวัดนิดนึงสไปซ์ค่ะ
ซอย 9ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
วางสายกับคุณพ่อแป๊บนึงนะคะ
สองข้าง
เดี๋ยวมองกล้องนิดนึงไหนยั่วยั่วยั่วหน่อยยั่วยั่วหน่อยเออ เออ อันนี้ไม่โป๊เลยอะ
ค่ะซอย 9ใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
ถ้ามัน
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเซ็กซี่แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเต็มๆดีกว่านะคะ ค่ะได้
ก็เหลือ 3 4
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปอยู่ อ่ะสไปซ์เอาใหม่สไปซ์เสร็จแล้ว
ถ่ายรูปอยู่
สไปซ์เอาใหม่
ดอกหมูนะครับ
สไปซ์เอาใหม่
เสร็จ ทุกคนหรือยังอ่ะถ่ายแบบว่าภาพนิ่งอันหนึ่งเสียใบหนึ่ง
สไปซ์เดินมา
ตุ้ยหนูอย่าใกล้ลูกพี่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเดี๋ยวเนื้อผากจะทะลุ
เอาเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปนะคะว่าจะเซ็กซี่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปตามหาอีกคนหนึ่งกันเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ